สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นช่องของแหวนแหวนเกษตรบ้านนอกนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าสวนนะคะ เพื่อที่จะมาเตรียมดินปลูกผักสลัดนะคะ นี่จะเป็นดินที่ตาเล็กเคยขุดตากดินไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ แล้วตาเล็กก็จะมาขุดอีกรอบนะคะ เพื่อที่จะเตรียมดินปลูกผักสลัดนะคะ ดินของเรานะคะที่เราผสมก็จะมีดินแล้วก็ขี้วัวที่เราหมักเอาไว้แล้วนะคะ ขี้วัวต้องหมักก่อนนะคะ แล้วก็จะมีแกลบแล้วก็มีเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ที่เรากินนะคะ ที่เรากินไข่เหลือแล้วเราก็จะเก็บเปลือกตากเอาไว้ให้แห้งนะคะ เราก็จะเอามาบดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ผสมคลุกไปกับขี้วัวแล้วก็แกลบนะคะ ผสมให้เข้ากันกับดินนะคะ เพื่อที่จะเอามาปลูกผัก ส่วนฝั่งทางนู้นยังไม่ได้ปลูกนะคะ หลังจากขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตาเล็กก็จะใช้คราดนะคะ เกลี่ยดินให้ เท่ากันนะคะ คลุกผสมแกลบขี้วัวแล้วก็เปลือกไข่ที่เรา หมักเอาไว้ในแปลง แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ สังเกตดูก็จะมีไส้เดือน จะมีไส้เดือนอยู่ในแปลงด้วยนะคะ ดินนี่จะเป็นดินร่วนมากเลยนะคะ เพราะว่าดินยิ่งปลูกผักซ้ำ นะคะ ดินก็จะยิ่งสวยนะคะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่เราปลูกเราก็จะผสม พวก ปุ๋ยหมัก ขี้วัวหมักแล้วก็ แกลบเปลือกไข่นะคะ ผสม ไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งปลูกซ้ำผักยิ่งงามดินยิ่งงามนะคะ ดินสังเกตดูก็จะเป็นดินดำดินร่วนนะคะ ไม่เหนียวแล้วก็ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ จะเป็นดินร่วนซุย ดินแบบสวยมากนะคะ หมัก เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังมีลูกไส้เดือน ตัวเล็กๆอยู่ในดินนะคะ ก่อนที่จะปลูกผักทุกครั้งนะคะ ทางสวนของเราก็จะรดน้ำดินให้ชุ่มก่อนนะคะ แล้วก็จะเอากล้าผักสลัดนะคะ ลูกผักสลัดลงมาปรุงแปลงปลูกนะคะ การเกษตรนะคะ แต่ละสวนแต่ละคนแต่ละวิธีการขั้นตอนนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ วิธีการทำการเกษตรไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ปรับเปลี่ยนไปได้ตามฤดูกาลไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละสวนแต่ละคนก็อาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะ กล้าผักสลัดของเราต้นก็ยังไม่โตมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องรีบเอา ลงแปลงนะคะ เพราะว่า เป็นไม่ค่อยมีเวลาว่างมากสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าป่าเก็บผักป่าบ้างเก็บเห็ดเก็บผักเปราะบ้างนะคะ เราก็เลยต้องรีบเอาลงแปลงนะคะ แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถึงจะต้นเล็กแต่ว่าต้นของเขาจะ แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าแหวนก็จะมีสเลมนะคะ พรางแสง 50% นะคะสเลม 50% เพื่อพรางแสง ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการ เปื่อยตายนะคะ นี่ก็จะเป็นกล้าผักสลัดของเรานะคะ ถึงต้นจะไม่สวยนะคะ แต่ว่ารากเขาก็เยอะนะคะ หนาเยอะแล้วก็แข็งแรงอยู่นะคะ ต้นกล้าผักสลัด เดี๋ยวแหวนก็จะดึงวางไว้ให้ตาเล็กนะคะ แล้วตาเล็กก็จะมาปลูก ดึงง่ายนะคะ เพราะว่ารากเขาเดินเต็มที่แล้ว ตาเล็กก็จะมาเกลี่ยดินแล้วก็ปลูกผักนะคะ ระยะห่างก็ประมาณ 1 คืบมือนะคะ สักประมาณขนาดนี้ ก็ไม่ห่างมากเกินไปแล้วก็ไม่ถี่มากเกินไปนะคะ ต้นกล้าอาจจะยังไม่ค่อยโตมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอเราย้ายลงแปลงปลูกนะคะ รากของเขาก็จะเดินดีนะคะ แล้วก็สามารถหาอาหารได้ เขาก็จะโตเร็วกว่าอยู่ในกระบะนะคะ เพราะว่าแหวนเลี้ยงไว้ในกระบะตั้งแต่ย้ายกล้านะคะ แหวนก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรนะคะ รดแต่น้ำเช้าเย็นนะคะ กล้าผักสลัดรุ่นนี้อาจจะต้นไม่โตมากนะคะ แต่ว่าต้นรับรองนะคะ ว่าต้นแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ วิธีการเพาะกล้าผักสลัดนะคะ แหวนก็จะใช้พีทมอสนะคะ ในการเพาะกล้าผักสลัด เราก็จะใช้พีทมอสนะคะโรยในตะกร้า ตะกร้าก็จะเป็นตะกร้าที่มีรู ด้านล่างนะคะ ที่ก้นตะกร้านะคะ แล้วก็โรยเมล็ดลงไป แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็หา ผ้าหรือว่าพลาสติกหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ปิดเอาไว้1คืนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเห็นแสงนะคะ พอครบ1วันเราก็จะเปิดออกนะคะ กล้าผักสลัดก็จะงอกสมบูรณ์ ทุกเมล็ดนะคะ เพราะว่าถ้าใช้พีทมอสเพาะกล้าผักสลัดนะคะ ก็จะอัตราการงอกนะคะ ก็จะเต็ม 100% นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ดินของพีทมอสนะคะ มันก็จะ ไม่ค่อยงอกเท่าไหร่นะคะ พองอกออกมามันก็จะเปื่อยนะคะ แต่ว่าทางสวนของเราใช้พีทมอสในการเพาะกล้าผักสลัดนะคะ แล้วก็ตาเล็กก็จะปลูกกล้าผักสลัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดแปลงนะคะ หลังจากที่ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำผัก อีกหนึ่งรอบนะคะ เวลาที่เหมาะแก่การปลูกผักสลัดนะคะ ก็จะเป็นช่วงตอนเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าเราปลูกช่วงตอนเย็นนะคะ กล้าผักสลัดของเขาก็จะได้ พักฟื้นเป็นเวลา1คืนนะคะพอตื่นเช้ามาเพื่อที่ได้เจอแสงแดดนะคะ สิ่งสำคัญก็ของการปลูกผักสลัดนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีสเลมนะคะ เพื่อพรางแสงนะคะ เพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ถ้าเราเพาะกล้าในกระบะแบบนี้นะคะ เราปลูกเสร็จเราสามารถใส่ปุ๋ยได้เลยนะคะ เพราะว่า รากของเขาก็จะไม่กระทบกระเทือนนะคะ แล้วก็ต้นของเขาก็จะไม่เหี่ยวนะคะแหวนก็จะโรยปุ๋ยบางๆนะคะ ไม่โรยมากเกินไป ส่วนข้างๆกันก็จะเป็นแปลงหอมแบ่งนะคะ ส่วนสองแปลงฝั่งทางนู้นนะคะ เรายังไม่ได้ปลูก เราก็จะทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะแหวนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ใครที่เข้ามาและยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของแหวนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ แหวนก็จะมีช่องของ YouTube ก็จะเป็นแหวนแหวนเกษตรบ้านนอกนะคะ Facebook ก็จะเป็นแหวนแหวนนะคะ ส่วนเพจก็จะเป็นแหวนแหวนเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อยากเข้าไปติดตามก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะคะ วันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ